มา เดี๋ยวเจอท่านโอเมก้าลูกัน มาละ มา ต้องเจอท่านโอเมก้าลูกัน เกมมิ่ง นี่มากันหลายๆท่านเลย วันนี้ท่านโอเมก้าลูกันเข้ามาเลย มา ท่านโอเมก้าลูกันพร้อมแล้ว มา มาท่านโอเมก้าลูกันผู้ไม่เคย อ้าว เดี๋ยว
It all began in 94, kept on rolling in 95. Pieces were in place in 96, it came to the end in 97. Here it comes and here we go. KOF is here again. Nothing's gonna stop, it's 1998.
ท่านโอเมก้าลูกันพร้อมแล้ว
KOF is here again.
โอ้ เดี๋ยว พร้อมเดี๋ยวก่อน ท่านโอเมก้าลูกันผู้นี้มาละ The King of Fighter มา มาท่านโอเมก้าลูกัน มาละท่านโอเมก้าลูกัน รอ มาแล้ว โอเมก้าลูกันมาละ ท่านโอเมก้าลูกัน มาละท่านโอเมก้าลูกัน มา ท่านโอเมก้าลูกันมาแล้ว มา มา ท่านโอเมก้าลูกันผู้เก่งกาจเกรียงไกร ยกแรกครับ
踊るアホにあたしアホ。
โอ้ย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  ท่านโอเมก้าลูกัน ผู้ปาดเปลือง มา ท่านโอเมก้าลูกัน เตะเข้าไป เจโนไซคัตเตอร์เข้าไป โอ้ย มา ท่านโอเมก้าลูกันชนะแล้ว ยิ้มหล่อยิ้มพี่ยิ้มหล่อ ยกสองยกสอง ท่านโอเมก้า มา ท่านโอเมก้าลูกันใช้ท่าไม่ตายเป็นหนึ่งเพชเชอร์ ปล่อยไฟบอลครับปล่อยไฟบอลค้าง มาละท่านโอเมก้าลูกัน ยกสามครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งท่านโอเมก้าลูกัน นั่นก่อนนะครับ มาละท่านโอเมก้าลูกัน เจโนไซคัตเตอร์ครับ เจโนไซคัตเตอร์ ท่านโอเมก้าลูกัน ผู้ไม่เคยแพ้ใคร นี่ไงล่ะใส่เข้าไป ท่านโอเมก้าลูกันชนะแล้ว มาท่านโอเมก้าลูกัน มายิ้ม ยิ้มโด ยิ้มหล่อมะพี่ยิ้มหล่อมะ ท่านโอเมก้าลูกันโอ๊ย เจโนไซคัตเตอร์เข้าไป ท่านโอเมก้าลูกัน ท่านโอเมก้าลูกัน ปล่อยไฟบอลชนะอีกแล้ว มายกสอง ท่านโอเมก้าลูกันเตะ ท่านโอเมก้าลูกัน โอ้ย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  ท่านโอเมก้าลูกันผู้ไม่เคยแพ้ใคร ท่านโอเมก้าลูกันนี่ ต้องเจออย่างนี้ดู หน้าพี่หล่อไหม หน้าพี่หล่อไหม โอ้ย ท่านโอเมก้าท่านโอเมก้าลูกันนี่ มากันหลายๆท่านนี่ นี่ ดูหน้าพี่หล่อไหมดู นี่หล่อทั้งหล่อทั้งเท่นี่ต้องหล่อหล่ออย่างนี้ ยกสามครับ ท่านโอเมก้าลูกันนี่ไงล่ะ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา นี่คือท่านโอเมก้าลูกัน ผู้เก่งกาจนะ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา นี่ไง ท่านโอเมก้าลูกัน Genocide Cutter อ่ะ บล็อกไว้ได้ Genocide Cutter ครับท่านโอเมก้าลูกัน Genocide Cutter เดี๋ยว มากันหลายๆท่านครับ ยกแรกครับมา เล่นขาย นั่นน่ะ มาเดี๋ยวแป๊บนึงท่านโอเมก้าลูกันขอตัวก่อน มาละ ท่านโอเมก้าลูกัน ท่านโอเมก้าลูกันปล่อยไฟบอลครับ ปล่อยไฟบอลเข้าไป มาสิครับ มาสิครับ มาครับ มาเซ่มาเซ่ มา นี่หน้าพี่หล่อมาดูหน้าพี่นี่ <laughs> ทรงผมอย่างเท่นี่ เอาตัวเท่ๆ Genocide Cutter โอ๊ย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  ท่านโอเมก้าลูกัน ไปเข้าไป Genocide Cutter ครับ ท่านโอเมก้าลูกัน นี่ มา ท่านโอเมก้าลูกันผู้ จงสยบภายใต้ความแข็งแกร่งของข้าซะ <laughs> ยก3ครับ ท่านโอเมก้าลูกันเป็นไซคัตเตอร์ครับ มาครับ โอ้ย นี่ล่ะ กันได้อย่าเข้ามา นี่คือท่านโอเมก้าลูกันอย่าเข้ามา มากันหลายๆท่านโอ้ยโดนจนได้ อย่าทำผลโอ้ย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  ท่านโอเมก้าลูกัน ท่านโอเมก้าลูกันเจโนไซคัตเตอร์ครับ โสดเข้าไป มา ท่านโอเมก้าลูกัน มาต่อไป เจอท่านผู้นี้เป็นเสร็จท่านเสมอครับ มาท่านโอเมก้าลูกันกับชินโจมา ยกแรกครับ
クールに行こうぜ。
ท่านโอเมก้าลูกันนี่ยิ้มหวาน นี่ไงล่ะ โอ๊ยโอ๊ย ท่านโอเมก้าลูกันนี่เจออย่างงี้มา ท่านโอเมก้าลูกัน โอ้ย ขอโทษครับขอโทษครับ นี่ไงครับ นี่ไงล่ะครับ ท่านโอเมก้าลูกัน ไปแล้วครับชินโจท่านโอเมก้าลูกันเป็นฝ่ายชนะครับ ยก2ครับ ท่านโอเมก้าลูกัน มาแล้วท่านโอเมก้าลูกัน สวัสดีครับสวัสดีครับท่านโอเมก้าลูกัน ไว้ไม่ได้ นี่ไงล่ะ ท่านโอเมก้าลูกันปล่อยไปบอลครับ มาครับ มา ขอโทษครับ นี่ไงครับ นี่ไงครับ ยก3ท่านโอเมก้าลูกันไปครับ มา เต็มเพชเชอร์เอ้าซ้ำกันไม่ได้ มาท่านโอเมก้าลูกัน ปล่อยไฟบอลครับ ปล่อยไฟบอลสองลูกตายเลย มา ยกแรกครับท่านโอเมก้าลูกันโด หน้าพี่หล่อไหม หน้าพี่หล่อไหม นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ ท่านโอเมก้าลูกัน มาแล้ว โอ้ย เจโนไซคัตเตอร์ มาซี่มาซี่มาซี่ ยกสองครับ มา โอ้ย ท่านโอเมก้าลูกันปล่อยไฟบอลครับปล่อยไฟบอล ไหม ท่านโอเมก้าลูกัน ผู้นี้รู้จักเปล่า นี่ไงล่ะ บีบคอ นี่นี่ นี่ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ ยกสามครับ ท่านโอเมก้าลูกัน มาแล้ว ขอโทษครับเรื่องครับเมื่อกี้ขอโทษครับขอโทษอีกทีครับ เอาอีกแล้วครับขอโทษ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 ครับ นี่ไงครับ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะเจโนไซคัตเตอร์ ตามด้วยเข้าไป เป็นเคเชอร์ เป็นไงเป็นไง โดท่านโอเมก้าโลกันโด ยกแรกครับ ท่านโอเมก้าโลกันมาแล้ว
彼はすごいわよ。
ยิ้มแฉ่มา โอ๊ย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 เอาให้เอาให้ให้โอ๊ยขอโทษครับ ดูแลครับว่าพี่เก่งครับผมเล่นไม่เก่งเองครับ โดนด่า นี่นะครับ นี่ไงครับ นี่ไงครับขอโทษครับนี่ไงครับ ท่านโอเมก้าโลกัน นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ โอ๊ยโอ๊ย นี่ครับ นี่ ท่านโอเมก้า ลูกัลปล่อยไฟบอลครับ เป็นไงเป็นไงโด ยกแรกครับชนะไป สวัสดีครับทักทายครับ14คนครับ เสียงต้องกลนๆหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่ไงครับนี่ไงครับนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เจนไซคัตเตอร์ครับมาสิครับ
Winner!
สามครับยกสาม เจนไซคัตเตอร์ครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ นี่ไงครับ โอ้ยโอ้ย นี่ไงล่ะ มาสิครับมาสิครับ นี่ไงครับนี่ไงครับนี่ไงครับ นี่ไงครับ เออเฮ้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 อเออ อ๋อก็นี่ก็ โดหน้าพี่หล่อหน้าพี่หล่อนี่โดหน้าพี่หล่อ <laughs>
Ready, go!
อ๋อ98 98ครับ98 UM ครับ98 UM นี่ไงล่ะ จะเล่นเหรอครับ นี่ไงครับ นี่ไงครับ เดี๋ยว
遅いですね。遅いですね。
นี่ไงครับ นี่ไงครับ นี่ไงล่ะ นี่
ここですか。
โอ้โหโอ้โหขอโทษครับ นี่ครับนี่ไงครับ
KO! Winner!
<laughs> จงสยบภายใต้ความแข็งแกร่งของข้าซะ <laughs> ขอพากตัวนี้หน่อย ตัวโปรดเลยเนี่ยตัวเนี้ย นี่ไงครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อย่าพึ่งครับ ขอโทษครับขอโทษครับ นี่ไงครับ นี่ไงครับโอ้ยอะไรวะ นี่ไงครับ นี่ไงครับ นี่ไงครับนี่ไงครับ ขอโทษครับโดนพาครับพี่เก่งอะครับพี่เก่งเกินไปแล้วครับ
Round 3.
ยก3ครับ
Ready, go!
เออ เออ นี่ไงล่ะ อืม ทุ่มเข้าไป อืม อืมเฮ้อเฮ้อเออเฮ้อ
Winner! Round 4.
King of ก็8 The King of ก็8เออ นี่ไงครับนี่ไงครับนี่ไงครับโอ๊ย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  นี่ไงครับ นี่ไงครับนี่ไงครับ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ
Game over.
มา ดู ดูคนเล่น นี่มีครบหมดเลย จะเล่นบาสก็ได้นะครับ ตัวละครครบหมด
Round one. Ready, go!
โอ้ เออ นี่เปิดบอสให้ผมเล่นได้แล้วเนี่ย <laughs> ผมเล่นแน่บอสเนี่ย เดี๋ยวอีกภาคหนึ่งที่ผมยังเล่นไม่ผ่าน ภาคที่มันยากที่สุดนะที่คิดว่ายากนะ ดู เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ท่านโอเมก้าลูกัน แป๊บนึงครับเดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อน